คลิปนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์จัด tier ตัวน่าเล่นนะครับกิจบัลลังดอร์ครับ week หนึ่งนะ ว่าดูแล้วตัวไหนจะน่าเล่นเท่าไหร่บ้างนะครับ tier S A B นะครับ แล้วก็กากนะครับไม่น่าเล่น นอกจากนี้นะครับยังมีประเด็น แพ็คอะไรครับเนี่ยตรงขวาบนเนี่ยนะครับ สีเหลืองๆทองๆ มันคืออะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับผม ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับ จะมาในคอนเทนต์นะครับ จัด tier list นักเตะบัลลังดอร์เทียบค่าพลังกันชัดๆไปเลยครับว่าตัวไหนน่าเล่นบ้างนะครับ แล้วก็จะมีครับข้อมูลใหม่เรื่องเลขแพ็คของบัลลังดอร์นะครับ ว่ามันคืออะไรนะ มันเข้ามาในเกมแล้วด้วยนะครับ เนี่ยนะครับมันคือไอตัวนี้นะ มันอยู่ตรงขวาบนเนี่ยครับของทุกคนเลยนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปครับ มันก็จะมีคำอธิบายอยู่นะ แต่ว่าอธิบายแบบว่า Google Translate นะครับ ก็อาจจะแปลงงงๆหน่อยว่าเออคืออะไรกันแน่ แล้วมันก็ไม่ได้บอกเกณฑ์อะไรของมันเลยนะครับ บอกแค่ว่าจำนวนแพ็คจะนับหนึ่งแต่ละครั้งหมายถึงการซื้อหนึ่งครั้งนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าหนึ่งครั้งแล้วรางวัลอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยไปดูสื่อไปค้นข้อมูลให้นะครับเผื่อข้อมูลมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เจอจริงๆครับผม สายข่าวคนเดิมครับมาดริดิสตาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษบอกมาเหมือนเคยครับ ว่าทุกๆ ครั้งนะครับที่เราเปิดแพ็คอะไรก็ตามนะครับ มันจะมีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราจะได้แพ็คพิเศษนะครับ มันเรียกว่าแพ็คบัลลังดอร์ Winner Team Pack นะครับ ซึ่งใน team pack เนี่ยนะครับ เรายังไม่รู้ว่าจะมีใครบ้างนะครับ อาจจะเป็นตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม หรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นผู้ชนะบัลลังดอร์ในแต่ละปีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นข้อความตรงกลางต่อครับ บอกว่าถ้าเราไม่ได้แพ็คพิเศษเนี่ยครับ จากโอกาส สองเปอร์เซ็นต์นะ มันจะขึ้น number นับ หนึ่ง ให้เรานะครับ แล้วถ้าเรานับ หนึ่ง ไปจนถึง ร้อย นะครับ ครั้งที่ ร้อย มันจะการันตีแพ็คบัลลังดอร์ Winner ให้เรานะครับ ก็คือทุกๆร้อยครั้งมันจะการันตีแพ็คบัลลังดอร์ Winner ให้เราครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราได้แล้วมันก็จะรีเซ็ตใหม่นะครับ กลับไปที่ศูนย์ จากคลิปก่อนๆที่ผมสปอยนะครับ จากสายข่าวนะครับบัลลังดอร์ Winner นะครับ ก็จะมีนักเตะตามนี้นะครับ จากในภาพเนี้ยตัวต่ำสุดมันจะเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าในแพ็คบัลลังดอร์ Winner ที่สายข่าวบอกมาเมื่อกี้ครับ มันจะเป็น โอ วี อาร์ เท่าไหร่กันแน่นะครับ แต่ก็จะมีตัวตามนี้แน่นอนครับผม ผมจะหยุดภาพช้าๆไว้ให้นะครับเผื่อใครจะแคปนะครับ แล้วก็ข้อมูลอันนี้นะครับ ไม่รู้มีใครเห็นหรือยังนะครับ เพราะว่าผมได้ลงในคลิปอื่นบ้างแล้วเหมือนกัน ก็คือใน week แรกนะครับ Winner A นะครับ วันที่ สอง ตุลาครับ ก็จะมีนักเตะมาตามรายชื่อทางซ้ายเลยครับ มียูเซ มีซีดาน มียาชิน มีเบส มีซูเคอร์ แล้วก็มีคาร์ลอส ส่วน week ที่สองนะครับ week ถัดไป ก็จะเป็น Winner B นะครับ วันที่ เก้า ตุลา ก็จะมีเบคเคนบาวเออร์ ชาลตัน เดมเบเล่ กาก้า ฟิโก้ ยามาลนะครับ สรุปก็คือเหมือนจะเป็นโบนัสพิเศษให้กับคนที่เปิดแพ็คบ่อยๆนะครับ เหมือน อี เอ กระตุ้นยอดนะครับ ให้เราเปิดแพ็คเยอะๆนั่นแหละครับ เพื่อให้ได้บัลลังดอร์ Winner Team Pack นะครับ ก็ดีเหมือนกันครับ เป็นข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆ ได้เก็บแต้มไว้นะครับ แต้ม FC หรือว่าเก็บเพชรไว้นะครับ ให้รู้ล่วงหน้าว่าจะมีตัวดีๆรออยู่อะไรเงี้ยครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ กลับไปที่ประเด็นการจัด tier list ความน่าเล่นนะครับ ตอนนี้โดยส่วนตัวครับ ผมรออยู่ สอง ตัวครับ น่าจะเข้าวันที่ สอง นะครับ ทั้ง สอง ตัวนี้สันนิษฐานนะครับ ก็คือรอวันบาเทนมากๆครับ รอให้มันมีจิ๊กซอว์แรกนะครับ แล้วก็รอยูเซมากๆเหมือนกันนะ ผมว่าทั้ง สอง ตัวนี้ S นะครับ tier S แน่นอนความน่าเล่น มาดูค่าพลังตัวแรกครับมาโควันบาสเทนนะครับ ผมลองไปอัพเม็ดส้มเทนสามสิบในเว็บ Render ให้นะครับ ก็ผมอัพเป็นการเลี้ยงบอลนะครับ จะเห็นได้เลยว่าวิ่งนะครับ ฝีเท้า ร้อยแปดสิบ นะครับ การยิงนะครับ ร้อยแปดสิบห้า ถ้าดูไส้ในนะครับ finishing การทำประตู สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ การยิงไกลครับ long shot ร้อยสี่สิบ นะ อันนี้ถือว่าน้อยนะครับ พลังการยิงครับ shot power ร้อยเก้าสิบสี่ ครับ การคุมตำแหน่งนะครับ ร้อยแปดสิบหก ลูกวอลเล่ ร้อยเก้าสิบ นะครับ สูงมากๆครับ เรื่องการยิงของฟานบาเทน ส่วนค่าการเลี้ยงบอลนะครับ ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ความว่องไว agility ครับ ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับ อันนี้ของฟานบาเทนนะ ส่วนการโหม่งนะครับ heading ร้อยแปดสิบเก้า ครับ สูงสุดๆครับ การกระโดด ร้อยสี่สิบแปด นะครับ น่าจะโหม่งโหดมากๆครับ กับความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ด้วยนะ แล้วก็บาเทนนะครับ work rate เป็นสูงต่ำด้วยนะครับ จะไม่ลงต่ำด้วยนะครับ เป็นตัวจบสกอร์ที่ดีมากแน่ๆครับ มาดูยูเซบิโอกันบ้างนะครับ เมส้มเทนสามสิบเหมือนกัน ยูเซครับ work rate จะเป็นสูงกลางนะครับ ฝีเท้านะครับ ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เร็วจัดๆครับ โดยเฉพาะการเร่งความเร็วนะครับ ร้อยเก้าสิบแปด เลยครับ การยิง ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ โอ้โห การทำประตู สองร้อยสิบหก ครับ shot power พลังการยิง สองร้อยสิบห้า นะครับ long shot ก็ ร้อยห้าสิบสาม นะครับ การยิงนี่สูงกว่าฟานบาเทนอีกนะครับเนี่ย โอ้โห ส่วนค่าพลังการเลี้ยงบอลก็โดยรวมก็สูงกว่าฟันบาเทนนะครับ พอเทียบแบบนี้นะครับเม็ดส้มเทนสามสิบนะครับก็อันนี้อยู่ที่ชอบนะครับ ถ้าใครชอบนักเตะตัวสูงๆโหม่งดีๆ แข็งๆแข็งๆก็ไปฟันบาเทน ถ้าใครชอบนักเตะสายเลี้ยงไวๆนะครับ ยิงคมๆนะ แต่อาจจะโหม่งไม่ดีเท่าก็อาจจะมายูเซบิโอนะครับ เลือกยากเหมือนกันนะครับ ถ้ามาดูยูเซนะครับ แบบว่าไม่ได้เทนเม็ดส้มนะ ก็จะเห็นได้เลยว่าฝีเท้าการยิงเนี่ยครับร้อยสี่สิบเลยนะครับ สูงที่สุดในตำแหน่ง เอส ที แล้วครับผม ความน่าเล่นผมว่า S บวกได้เลยครับ ทะลุ tier ไปเลยครับ แล้วคุณสมบัติก็ยังมียิงไกล มี playmaker มีฟรีคิกนะครับ ตัวต่อไปนะครับซีดาน จริงๆผมว่าดูคลิปแบบนี้ก็ไม่ต้องไปไล่ดูเองนะครับ ดูคลิปยาวๆทีเดียวก็ได้ข้อมูลจากทุกตัวนะครับ ถ้าไปดูเองนี่ก็ต้องกดย้อนไปมาอย่างเงี้ยครับ มาคุยซีดานกันต่อครับ ซีดานคุณสมบัติก็จัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ แทบจะมีครบครันครับ มีปั่นโค้งเหนือชั้น ส่งไกล playmaker ยิงไซด์ก้อยนะครับ ขาดแค่การยิงไกลเท่านั้นเอง ฝีเท้า ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะ เร็วกว่า The Boy เร็วกว่า Toni Kroos นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ การยิง ร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ดูไส้ในของการยิง long shot ร้อยสามสิบ นะครับ ยิงไกล ร้อยสามสิบ เลย แม้ว่าไม่มีคุณสมบัติยิงไกลนะ แต่ก็ค่าพลังมันก็เยอะมากครับ น่าจะยิงไกลโหดเหมือนตัวเดิมนะครับเนี่ย การส่งบอลต่างๆนะครับ ร้อยสามสิบสาม นะ ดูไส้ในแล้ว ดูเหมือนโทนี่โครสจะมีค่าพลังการส่งบอลที่ดีกว่านะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ การเลี้ยงบอลก็ดีครับผมซีดาน ร้อยยี่สิบหก นะ skill move ห้าดาวนะครับ เท้าก็ ห้าห้า เหมือนเดิมแน่นอนอยู่แล้วครับ ความน่าเล่นก็ระดับ S เช่นเดียวกันครับ ก็ไปเจอภาพนี้มาครับ ผมว่าข้อมูลน่าสนใจมากๆครับ เขาเทียบให้ระหว่างซีดาน เวียร่า แล้วก็โทนี่โครสนะครับ เป็นเม็ดส้มเทนสามสิบทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆลองกดหยุดแล้วก็วิเคราะห์ดูได้ครับ เผื่อใครจะต้องการ ซี เอ็ม เนาะ ลองดูว่าตัวไหนโดดเด่นด้านไหนบ้างนะครับ ตัวต่อไปครับ เลฟยาชินนะครับ โกหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ สูงถึงร้อยแปดสิบเก้านะครับ ความสูงถือว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ โกจริงๆผมว่าต้องร้อยเก้าสิบสี่ ร้อยเก้าสิบห้าขึ้นไปครับจะยิ่งดีนะ skill สองของมันนะครับ เป็น shot stopper นะครับ อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ ส่วนตัวจะชอบ shot stopper นะครับ มากกว่าแบบ goal sweeper อย่างนี้ไม่ค่อยชอบ ไส้ในของเลฟยาชินนะครับ โอ้พลังสุดจัดครับรอประมาณร้อยสี่สิบห้าทั้งนั้นเลยครับผม ความน่าเล่นผมให้ระดับ A ครับตัวนี้ ถ้าเปิดได้ก็อาจจะใช้ครับตัวนี้ เพราะว่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม เลยครับ ตัวต่อไปครับจอร์จเบสนะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ร้อยสิบสอง ตัวนี้ถนัดเท้า สี่ห้า นะครับ ถนัดเท้าขวา แล้วก็มายืนฝั่งขวานะครับ ถือว่ายืนผิดฝั่งนะ skill สองของจอร์จเบสนะครับ ก็จะเป็นปีกกลับหัวนะครับ Inside Forward นะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ถูกต้องของปีกนะครับ ฝีเท้า ร้อยสามสิบแปด นะครับ การยิง ร้อยยี่สิบแปด นะครับ อืม dribbling ร้อยสี่สิบ นะครับผม สภาพร่างกายแค่ แปดสิบเจ็ด เองครับผม ถือว่าน้อยมากเลยครับ stamina เจ็ดสิบแปด ก็คือ stamina แค่ สี่ ดาวด้วยครับ skill move สี่ ดาวนะครับ เท้าก็อย่างที่บอกก็คือเป็น สี่ห้า เท้าขวา Work rate เป็น medium low นะครับ ตัวนี้ดูแล้วผมให้เป็นระดับ B พอนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นว่ายังไงนะ ผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับ ให้ความน่าเล่นเป็น tier B พอ B boy ตัวต่อไปครับโรเบโตคาร์ลอสนะครับ แบ็กซ้าย แต่ให้ โอ วี อาร์ แค่ หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ เสียดายนะ น่าจะเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม ไปเลยครับ ฝีเท้าครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ดูการยิงครับ ถ้าไม่บอกว่าเป็นแบ็กซ้ายนึกว่าเป็นกองหน้านะครับ พลังยิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ้ย ขอโทษครับ พลังยิง shot power หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ การยิงไกล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ การจ่ายบอลครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ครับ ดีมากๆเลยตำแหน่งแบ็กซ้ายจ่ายบอลได้ขนาดนี้นะครับ การเลี้ยง หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ โดดเด่นที่ค่า reaction นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เลย defending ครับ การป้องกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ถือว่าโอเคครับ สูงอยู่ คาร์ลอสนะครับ ผมให้ tier A ครับผม เสียดายแค่ โอ วี อาร์ นั่นแหละครับ น่าจะมา หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วใน week หนึ่งของบัลลังดอร์นะครับ ที่ โอ วี อาร์ เยอะๆนะครับ ก็คือดาวาซูเคอร์ครับ เอส ที หนึ่งร้อยสิบสอง นะ skill สอง เป็นแบบ poacher นะครับ จะเป็นกองหน้าที่เน้นแทงทะลุช่องให้วิ่งนะครับผม เป็นตัวจบสกอร์นั่นเอง ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ การยิง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ผมว่าค่อนข้างช้านะครับ การจ่ายบอล เก้าสิบแปดเนี่ยครับ จ่ายบอลแย่มาก การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ skill move สี่ ดาวนะครับ ถนัดเท้าซ้ายนะครับ เป็น ห้าสี่ นะครับ work rate เป็นสูงกลางนะ ก็ดาวาซูเคอร์โดยรวมผมว่าก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมให้ tier B boy ครับ แล้วก็มีตัวที่ลืมไม่ได้ครับ ผู้ชนะบัลลังดอร์ครับ อุสมันเดมเบเล่ครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ครับ เดมเบเล่นะ น่าจะเข้าสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็คือ เก้า ตุลานะครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูค่าพลังมันล่วงหน้ากันนะครับ คุณสมบัตินะครับ มีทั้งยิงไกล มีทั้งปั่นโค้งนะครับ แล้วก็มีเลี้ยงบอลเร็วด้วยครับ speed dribbler ด้วย โอ้โห skill สองเป็นแบบ inside forward นะครับ หรือว่าปีกกลับหัว แจ่มเลยครับ ฝีเท้านะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เลยครับ การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ passing การจ่ายบอล หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ การเลี้ยง หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ การยิง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อาจจะน้อยไปนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับโรนัลดินโญ่หรือว่าจอร์จเบสนะครับ แต่ก็ชดเชยครับด้วยเท้า ห้าห้า ครับเหมือนเดิม skill move ห้า ดาวครับ Elastico ได้ด้วย work rate เป็นสูงกลางนะครับ เดมเบเล่ตัวนี้ stamina เป็น แปดสิบ นะครับ ก็คือ สี่ สี่ดาวครึ่งนั่นเอง พอเล่นได้อยู่ครับตัวนี้ ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ อาร์ ดับเบิลยู สองเท้า ให้ tier S เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ผมเล่นมาทุกเวอร์ชันครับ ค่อนข้างมั่นใจว่า S แน่นอนครับ เก่ง อาจจะบางไปหน่อยครับ แต่ว่าเร็วคล่องนะครับ ยิงได้ดีครับทั้งสองเท้า แล้วก็ผมไปเจอภาพนี้มาครับ ก็เป็นข้อมูลที่ดีครับ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะ เดมเบเล่ครับยืนได้ทั้ง เอส ที แล้วก็ อาร์ เอ็ม นะครับ อันนี้เขา train เม็ดส้ม train สามสิบ ให้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าการวิ่งครับ ร้อยเก้าสิบหก เลยครับผม การยิง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้เขาอัพ skill เป็นการเป็น skill ห้านะครับ การ shooting เป็นเลเวลหนึ่งให้นะครับ น่าเล่นจัดๆเลยครับตัวนี้ เอาละครับ เรามาจัด tier list กันต่อครับแบบไวๆเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นนักเตะกิจครบรอบ week ที่สองนะครับ เป็นคลิปเก่านะครับ ด้านบนเอามารวมกัน เอาละครับ เดมเบเล่นะครับ ผมให้ S นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตัวล่าสุดเมื่อกี้ ซูเคอร์นะครับ ผมให้แค่ B boy นะครับ เพราะว่าวิ่งช้าเกินไป เลฟยาชินนะครับ เอ๊ะผมให้ A หรือว่าให้ B นะครับจำไม่ได้ เอา A ไปก่อนนะครับ คาร์ลอสครับ น่าเสียดายครับ โอ วี อาร์ แค่ ร้อยสิบสอง ให้ A ครับ ถ้า ร้อยสิบสาม นี่ให้ S ได้เลยนะครับ จอร์จเบสนะครับ ให้แค่ B ครับผม เท้าผิดฝั่งนะ ซีดานโหไม่ต้องสืบเลยครับ S แน่นอนนะครับ แล้วก็ ยู ซี บี โอ ก็เช่นเดียวกันครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ tier list นี้ครับ tier S นะครับ ก็จะมีวันพาเทนนะครับ ตูราม เดมเบเล่ ซีดาน ยู ซี บี โอ นะครับ A ก็โซคราเตส มาราโดน่า อิบราฮิโมวิช เอโต ยาชิน แล้วก็คาร์ลอสนะครับ ตามภาพเลยครับผม ขอบคุณครับ คลิปยาวมากๆเลยคลิปนี้